ที่ยึดกาวกับตัวโฟมนะครับ ถ้าเราใส่น้อยไปมันก็จะทำให้ปีกเราเปิดได้นะครับ ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับ วางตามแนวนะครับ แล้วก็กด รอให้กาวแห้งครับ สวัสดีครับ ผม BankNkp นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการปิดโฟมชิ้นปีกของ Su-30 หลังจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ใน อี พี ที่ผ่านมาได้จัดทำในส่วนตัวลำแล้วก็การดามปีกไม้ รวมไปถึงช่องใส่แบตเตอรี่ไว้ที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นการทำชิ้นปีกปิดโฟมนะครับ โดยที่เราจะมีโฟมแผ่นที่เราตัดเตรียมไว้อยู่สองชิ้นนะครับ ชิ้นซ้ายกับชิ้นขวา วันนี้จะมา รีวิววิธีการติดปีกให้ชมกันนะครับ แต่อย่าลืมก่อนที่จะไปเริ่มกันขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับผม ครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะมีนะครับ ปืนกาวนะครับ ตอนนี้เสียบอุ่นไว้ให้ร้อนเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีไม้บรรทัดสองอันนะครับ อันดับแรกนะครับ ปีกชิ้นที่หนึ่งนะครับ เริ่มเป็นยิงกาวเลยครับ กดตามแนวขอบนะครับ แล้วก็ กดลงไป รอให้แห้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ แห้งแล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะครับ ยิงกาวนะครับ ตามขอบ พยายามยิงให้ชิดๆขอบชายปีกนะครับ แล้วก็ยิงพอกกาวไปให้เยอะๆเลย เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ยึด กาวกับตัวโฟมนะครับ ถ้าเราใส่น้อยไปมันก็จะทำให้ปีกเราเปิดได้นะครับ ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับ วางตามแนวนะครับ แล้วก็กด ครับในส่วน ขั้นตอนต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ ดินสอนะครับ เราจะมาทำการยิงกาว ติดชิ้นโฟมชิ้นหลังนะครับ โดยการที่จะต้องใช้ไม้บรรทัดทั้งหมด สองอันนะครับ กดที่ใช้หน้าปีกก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ใช้ดินสอนะครับ ใช้มือกด ทำแนวนะครับ เส้นที่เราจะยิงกาว ในจุด ด้านหลังนะครับ แบบนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะยิงกาวเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ สงสัยไหมนะครับว่าทำไมต้องใช้ไม้บรรทัดกดทั้งสองอันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กด ทั้งสองอัน กดแค่ข้างหลังอย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้ลิฟต์ ปีกนะครับ บริเวณ แอร์ฟอยล์ในส่วนโค้งเนี่ย มันจะไม่ค่อยโค้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ด้านล่างของปีกมันโก่งนะครับ แล้วก็กดข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ ลิฟต์ปีกค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ากับกดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมนะครับว่าวิธีการและขั้นตอนการทำไม่ยากเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ในคลิปต่อไปจะทำในจุดไหน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม มีข้อสอบถามอะไรให้ลงไว้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ